There's no combination of words I could put on the back of a postcard. And no song that I could sing, but I can try for your heart and our dreams. And they are made out of real things, like a shoebox of photographs with CP. Love is the answer, at least, for most of the questions in my mind. Why
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ
so hard?
Thaiware Review เทป
Not always easy, sometimes hard to see.
2 กันนะคะ วันนี้ มาพบกับเมลี่นะคะ วันนี้นะคะก็พา
Thing is always better when we're together.
มาที่แถวสาทรนะคะ ก็ท่านผู้ชมเคยคิดที่อยาก จะหาร้านกาแฟ
It's always better when we're
เล็กๆ แล้วก็บรรยากาศดีๆ ได้จิบกาแฟหอมๆกันบ้างไหมคะ วันนี้ค่ะเมลี่พามาที่สาทรซอย10นะคะ ซึ่ง ไม่ห่างไกลจากออฟฟิศของเราเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาอาสา มาสัมภาษณ์นะคะนักบาริสต้านะคะ นักบาริสต้าเนี่ยก็คือผู้ชงกาแฟนั่นเองนะคะ ว่าเขาเนี่ยมีความหลงใหลในการชงกาแฟอย่างไรนะคะ ตามเหมยลี่เข้ามาเลยค่ะ
And all of these moments just might find their way into my dreams tonight. But I know that they'll be gone when the morning light sings or brings new things. For tomorrow night, you see that they'll be gone too. Too many things I have to do. But if all of these dreams might find their way into my day-to-day scene, I'd be under the impression I was somewhere in between, with only two, just me and you. Not so many things we got to do. Or places.
น้องคะขอไอซ์คาปูชิโน่แก้วหนึ่งค่ะ
ได้ครับไอซ์คาปูชิโน่ร้านเราจะเป็นกาแฟค่อนข้างเข้มหน่อยนะครับจะไม่หวานมาก
อ๋อได้ค่ะขอแก้วหนึ่งค่ะ
ครับ นั่งรอสักครู่นะครับ
ค่ะ
We're somewhere in between together. Well, it's always better when we're together. Yeah, it's always better when we're together.
ไอซ์คาปูชิโน่ได้ครับ
นี่ค่ะ เรามาลองชิมกันนะคะ รสชาติดีเลยค่ะ ไหนๆเรามาชิมกาแฟร้านนี้กันแล้วนะคะ ก็ถือโอกาสมาสัมภาษณ์ผู้ที่ชงกาแฟแก้วนี้ของเราดีกว่าค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ถือโอกาสนะคะมาสัมภาษณ์นะคะ ผู้ชงกาแฟแก้วเมื่อกี้นี้ค่ะ ให้เราได้ลองชิมกันนะคะแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมจักหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีครับผมบาริสต้าชื่อเจครับ
เรียกสั้นๆว่าน้องเจละกันเนาะ
ได้ครับ
ค่ะน้องเจเป็นบาริสต้านานหรือยังคะ
ถ้านับตั้งแต่สมัยเรียนด้วยตอนผมเรียนด้วยผมทำงานด้วยนะครับ ก็ประมาณ7 ปีได้แล้วครับ
โอ้7 ปีนานมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วมีแรงบันดาลใจอะไรคะในการที่ มาเป็นคนชงกาแฟ
อ๋อแรงบันดาลใจนะครับครั้งแรกที่ก็ไม่มีความรู้อะไรเลยแค่อยากทำงานอยากหาเงิน มา ใช้ซื้อของอย่างอื่นเนี้ยครับก็เลยมาสมัครร้านกาแฟตอนแรกก็จะไม่มีความรู้เกี่ยวกับกาแฟเลยนะครับพอมาปุ๊บความประทับใจแรกก็คือพี่ที่ร้านกาแฟครับจะชงลาเต้แต่เป็นลาเต้อาร์ตเราก็งงเฮ้ยทำได้ยังไงลาเต้อาร์ตแล้วพี่ก็บอกว่าเนี่ยยากนะลาเต้อาร์ตอยากทำเป็นไหมมาเดี๋ยวพี่สอน
อ๋อ
จากนั้นมาก็เริ่มมีความสนใจเฮ้ยกาแฟนี่มันไม่ใช่ธรรมดาครับ
อืมมันเป็นศิลปะด้วยเนาะ
ใช่กาแฟเป็นศิลปะครับและอีกอย่างหนึ่งมันสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับกาแฟถ้วยนั้นได้ด้วยครับ
ค่ะแล้ว อ๋อค่ะแล้วลาเต้อาร์ตนี่มันเป็นยังไงคะ
ลาเต้อาร์ตมันจะมีทั้งหมด3อย่างด้วยกันครับเท่าที่รู้มาฮะอันดับแรกคือการเทให้เป็นลวดลาย
อ๋อค่ะ
อันที่ 2คือการเทให้เป็นลวดลายการเทให้เป็นลวดลายผสมด้วยการเขียน อันที่ 3คือใช้การเขียนอย่างเดียวหรือว่า
อืม
drawing นะครับ
อ๋อแล้วยากไหมคะใช้เวลานานไหม
ใช้เวลานานครับกว่าจะทำได้ โดยเฉพาะการเทยากมาก ก็จะมีการแข่งขันระดับประเทศด้วยนะครับ การเทลาเต้อาร์ตชิงแชมเปี้ยนชิพครับ
อ๋อ
แล้วก็จะมีการแข่งระดับโลกด้วย
อ๋อแล้วน้องเจเคยเข้าประกวด บาริสต้าไหมคะ
เคยครับ แต่เคยเป็นสนามเล็กครับ เพิ่งจัดครั้งแรกที่เดอะมอลล์บางกะปิครับ เป็น Indie Barista Thailand 2009 ครับ ใช่ ก็ไม่ก็จะได้ทั้งหมด4รางวัลเลยครับ
ค่ะนับว่าเก่งมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับน้องเจนะคะซึ่งเป็นบาริสต้าที่อายุยังน้อยเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ประสบการณ์เนี่ยแน่นแฟ้นมากถึง7ปีนะคะสมมุติถ้าเหมยลี่เนี่ยอยากที่จะมาเรียนรู้การทำกาแฟเนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะ
อันดับแรกเลยครับเราจะต้องเรียนรู้ step บาริสต้าก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ต่อมาก็จะเรียนรู้การเป็นบาริสต้าที่ดีเรียนรู้เกี่ยวกับงานบริการเกี่ยวกับ
อืม
เครื่องดื่มการงานบริการเกี่ยวกับลูกค้าอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
step บาริสต้าสำคัญครับเพราะว่าการจะชงกาแฟหนึ่งแก้วให้อร่อยนั้นจะต้องมีมันจะมีทฤษฎีมันจะมีวิธีการทำขั้นตอนการทำว่าใช่ไม่ใช่ได้ไม่ได้ทุกอย่างจะต้องควบคุม โดยบาริสต้าครับ
อ๋อค่ะค่ะแล้วอีกนิดนึงค่ะน้องเจ ทราบเรื่องเกี่ยวกับเว็บไทยแวร์ของเราบ้างหรือเปล่าคะ
อ๋อทราบครับเพราะว่าผมก็เคยใช้บริการของเว็บไทยแวร์เหมือนกันเช่นดาวน์โหลดMSN
อ๋อค่ะ อื
ดาวน์โหลด
ม
เกี่ยวกับโปรแกรมแอนตี้ไวรัสครับ
อ๋อเหรอคะแล้วใช้บริการบ่อยไหมคะหมายถึงว่าเข้ามาบ่อยไหม
ใช่ บ่อยก็ค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับเพราะว่ามันจะมีการอัปเกรดอัพเวอร์ชันของ
ค่ะ
MSN ตลอดครับ
ค่ะจะเห็นได้ว่าเมนูที่ร้านเนี่ยนะคะเยอะมากก็เลยอยากให้น้องเจเนี่ยช่วยสาธิตเมนูสักเมนูหนึ่งในร้านเนี่ยนะคะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูกันนะคะไม่ทราบว่าน้องเจอยากจะสาธิตอะไรให้ท่านผู้ชมดู
สำหรับคนที่ชอบทานกาแฟหรือเป็นคอกาแฟนะครับทางร้านผมบาริสต้าเจเนี่ยจะสาธิตการทำไอซ์คาราเมลมัคคิอาโต้ครับให้ทางร้านให้ทางท่านผู้ชมได้ชิมกันนะครับ
อ๋อโอเคค่ะงั้นตามมาเลยค่ะค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาบุกถึงบาร์ในการชงกาแฟนะคะวันนี้ บาริสต้าเจนะคะจะมาสาธิตทำไอซ์คาราเมลมาคิอาโต้ให้เราได้ชมกันค่ะเริ่มเลยค่ะ
ครับ
La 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 la. Oh yes, oh yes, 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 I'm good.
Now Lily shouting out like this.
Every time I really want is you. Yes, always. Wait, how much do I have to do it for you? Do you understand? Love, hey, love makes you high. Say love, everybody makes you love. High, high, high. 그대가 나를 원한다면, 그대가 나를 원한다면. Yes, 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 I'm good. Hey, one, two, tell me how much love. Come on, everybody, I need your love. Everybody wants me high. Come on the body, just feel my heart. Everybody needs a chill. Yes, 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 I'm good. One, two, come on. Every time I really want is you. Yes, always. Wait, how much do I have to do it for you? Do you understand? Love, hey, love makes you high. Say love, everybody makes you love. High, high, high. 그대가 나를 원한다면, 그대가 나를 원한다면. Yes, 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 I'm good. Hey, one, two, tell me how much love. Come on, everybody, I need your love. Everybody wants me high.
เนี่ยครับไอซ์คาราเมลมัคคิอาโต้นะครับสำหรับคนที่เป็นคอกาแฟนะครับจะออกรสชาติเข้มข้น ได้รสชาติของกาแฟที่เป็นสูตรเฉพาะของร้านนะครับ ด้านล่างจะเป็นน้ำเชื่อมคาราเมลนะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็น คาราเมลซอสนะครับ เมื่อตอนเวลาเราดูดไปเนี่ยความหวานจากด้านบนกับด้านล่างเนี่ยจะค่อยหวานจะค่อยมีจะหวานลงไปหวานขึ้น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 นะครับ
ค่ะ
ไอซ์คาราเมลมัคคิอาโต้ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นเมนูที่น้องเจทำให้เราชมกันเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูไอซ์คาราเมลมัคคิอาโต้นะคะ ก็สีสันรูปร่างน่ารับประทานมากเลยนะคะ แล้วถ้าท่านผู้ชมเนี่ยอยากที่จะเข้ามาที่ร้านเพื่อจะมาชิมกาแฟของน้องเจเนี่ยมายังไงบ้างคะ
อ๋อถ้าเดินทางมาสะดวกก็มาทางรถไฟฟ้านะครับมาลงช่องนนทรีนะครับสถานีรถไฟฟ้าช่องนนทรีนะครับหรือว่าเอารถยนต์มาก็สามารถที่จะมาจอดหน้าตึกได้ก็เข้ามาทางสาทรซอย10นะครับโอเคแล้วก็เราสามารถดูในทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ www feelsogoodcafe.com นะครับคือสะกดตรงตัวเลยครับเปิดปิดเวลาเปิดปิดเปิดจันทร์ถึงศุกร์นะครับ7โมงถึง6โมงเย็นนะครับ วันเสาร์11โมงถึง5โมงเย็นครับส่วนวันอาทิตย์และนักขัตฤกษ์หยุดนะครับ
ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องเจมากนะคะที่สละเวลามาทำเมนูอร่อยๆให้ท่านผู้ชมได้ ดูกันนะคะค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ได้ครับยินดีครับ ครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็เทปที่2ของเรานะคะก็ได้พาท่านผู้ชมเนี่ยมา พบกับกาแฟหอมๆนะคะแล้วก็ ลีลาในการชงกาแฟของบาริสต้าคนเก่งของเราไปแล้วนะคะซึ่งวันนี้นะคะก็ กลิ่นกาแฟนี่อบอวลไปมาก <laughs> อบอวลมากเลยนะคะวันนี้นะคะก็เหมยลี่ก็ขอ จบ การรีวิวนะคะสำหรับเทปนี้นะคะเพียงเท่านี้นะคะหากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะก็ขออภัยณที่นี้ด้วยค่ะแล้วก็พบกันในเทปต่อๆไปนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Mm-hmm.